สีชมพู
เฮ้ยเขาดูสีฟ้า
สีชมพู
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็วันที่ 18มากันเยอะๆได้เปล่า
แกรู้ว่าเราร้อนเหรอ เปิดยังไงอะ
เผื่อได้พรีเซนเตอร์คู่ไปเลยไง ได้ไหม
ได้ไหม ไม่ได้
ได้ไหม
ดืด
ต้องห้อยปะ
มันยืดได้
อุ้ยนม
ใช่มีกิงโกะกับนมกล้วยใส่ตู้เย็นนะกับ
กิงโกะ กิงโกะจะหมดพอดีเลย
นมกล้วยนมกล้วย
พี่เหมือนพี่แกะนมกิงโกะกินแต่ว่านมกิงโกะพี่ไปไหนแล้ววะ
พี่ไปไว้ไหนทำไมตู้เย็นเรามันหนูต้องว่าหนูน่าต้องเก็บขยะไปทิ้งละ
เก็บพี่ไปทิ้ง
โอ้ยพี่ทิ้งไม่ได้ ห้ามทิ้งเลย
ไปซ้อมรำหน้าห้องแล้วนะหนูจะไปซ้อมรำหน้าห้องแล้วนะคะ ขอบคุณบอสเบลขอบคุณพี่กิ๊กนะคะฉันจะไปรอเอฟมาแจก บ้านแอดมินมหาเฮงตอบแชทจนหมองหมดแล้ว
<laughs> ตอบแชทจนมึนหัวยังน่ะ
พี่กิ๊กแอดมินพากันตอบแชทจนมันหัวแล้วหรือเปล่า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะวันที่15เพจมีไลฟ์เดี่ยวแล้วก็วันที่18มีไลฟ์คู่นะคะ
16ด้วยนะ
16โอ้ใช่16ก็ไลฟ์คู่ เดี๋ยวนะ งานติดกันรัวๆเลยอะ งานติดกันรัวๆ15มีไลฟ์นะคะ15เป็นไลฟ์เดี่ยวของไพหลิวแล้วก็16เป็นไลฟ์คู่กับสแน็คนะคะแล้วก็
โอ้หนูยังไม่ได้แกะอันนี้เลย
18เป็นไลฟ์คู่กับสแน็ค อะไรอะกรอบรูปปะหนูเอากรรไกรพี่ดิ
โอ้ยประตูปิดไว้แน่นเดี๋ยวหนูมาแป๊บนึง
ลองละ ตูลองละ หลายเหตุการณ์มากใช่ไหม <laughs> ทุกคนคะสปอนเข้าฉ่ำงานเข้าทุกวันบอกแล้วว่าปังใช่ไหมเนี่ยกำไรเลยหนูใส่กำไรเลยเลยปังขนาดนี้ คอนแทคเลนส์เนี่ยรอดูคลิปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปของคอนแทคเลนส์ที่ใส่ของวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกรุ่นในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะลงวันพรุ่งนี้
กันไกลพี่ไผ่อยู่ไหน ช่วยด้วยทุกคนหนูกับพี่ไผ่จะไม่มีที่นอนแล้ว
จริงๆ ห้องของเยอะมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ
พี่ไผ่เราย้ายของไว้เตียงเดียวแล้วนอนด้วยกันไหม
<laughs> ดูมันดี ดูมันดี แกกล้าเอามาไง หนีละ
ไม่มีที่นอน
หนีละ หนีกล้องก่อน
ไม่ เขินหรอ
ไป
ไม่มีที่นอนแล้วไง
นี่ไงไกลๆอยู่นี่
นี่สมมติเรา แกไง เราบีบ
เออ นี่ไง เนี่ยใช้กรรไกรเล็กเจาะ แล้วก็เจาะ อะไร อะไรทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหมล่ะอยู่กันสองคน
อันนี้ขอบคุณนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าใครส่งมา พี่เขาส่งให้หรือเห็นว่ามีคนไป ขอบคุณพี่
ว้าว
โอ้พี่เอ็ม
อ๋อ
โอ้ลูกใหญ่มาก
ที่เขาวาด โอ้โหเขาวาดใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้พี่เห็นที่เขานั่งวาดอยู่
โอ้ยตายแล้ว